สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้เอาเหรียญหลวงปู่หงษ์ เหรียญเจริญพรล่างมาแนะนำนะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ ออกวัดสุสานทุ่งมนนะครับปี 2556 นะครับ นี่นะครับ เหรียญ ผิวประหลอด สวยครับเหรียญจริงสวยมากเลยครับ มาดูกันเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ดู หน้าตาคมชัดนะครับผิวเรียบตึงนี่ครับ ดู ผิวลุ่งๆขึ้นตามซอก อักขระยันต์นะครับ นี่ครับเจริญพร เป็นรุ่นเจริญเรียกเหรียญเจริญพรล่างนะครับ ออกปี56นะครับ แล้วก็ด้านหลังครับนี่ ครับด้านหลังจะต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่ห่วง ต้องปิ้นนะครับ พระแท้ดูง่ายครับผม นี่ครับต่อโค้ดตรงนี้ สุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์ครับปี 2556 นะครับ สวยครับเหรียญนี้เป็นบล็อกวงเดือนนะครับเหรียญนี้นี่ครับจะมีวงเดือนตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงใต้ จังหวัดสุรินทร์นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ วงเดือน เป็นเส้นวงเดือน นี่ครับ แล้วก็ขอบตัดนะครับ ตัวตัดก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ นี่นะครับตัวตัดก็ประมาณนี้นะครับ จะมี สีนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับผม สวยมากครับเหรียญจริงเหรียญนี้สวยมากครับ ถ้าท่านใดชอบหรือหาอยู่นะครับผมก็ปล่อยเช่าบูชาอยู่นะครับผม เหรียญนี้ผมปล่อยเช่าบูชาอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับผม เหรียญนี้ 1,600 บาทนะครับ เหรียญหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย เป็นเหรียญเจริญพรล่างปี 2556 นะครับผม ท่านใดชอบก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ